สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมารายงานข่าวค่ะ มีบริษัทใหญ่จากยุโรปค่ะ บริษัทชื่อดังเกี่ยวกับนมค่ะ บริษัทชื่อว่า Parmalat ค่ะ ตรวจสอบพบว่ามีการปลอมแปลงงบการเงินเนี่ยสูญเสียหายมหาศาลเลยค่ะ มากกว่า 14,000 ยูโรค่ะ จากการตรวจสอบเนี่ยมีคนเข้าไปตรวจสอบเกี่ยวกับเงินฝากธนาคารค่ะ ตรวจสอบพบว่าเงินฝากธนาคารนั้นเนี่ยที่จริงแล้วมันไม่มีอยู่จริงค่ะ
คุณโยคะกระแสเงินสดของบริษัทเราตอนนี้ติดลบหนักมากเลยค่ะ ถ้ายังมีแนวโน้มเป็นอย่างนี้นะคะ นักลงทุนต้องสงสัยแน่ๆเลยค่ะ
ฉันรู้แต่ตอนนี้เราต้องการกู้เพิ่ม ถ้าเห็นงบขาดทุนอย่างนี้ใครจะให้เรากู้เพิ่มล่ะ
แต่ตัวเลขจริงมันไม่ดีเลยนะคะพี่ถ้าเราใส่ข้อมูลปลอมมันจะขัดกับจรรยาบรรณ
แบบเธอไม่เข้าใจไงเธอเพิ่งเข้ามาใหม่ เราไม่ได้โกหกเราแค่เลื่อนการบันทึกไปไตรมาสหน้า นี่ก็เป็นเทคนิคกันทั้งนั้น
แต่ถ้านักตรวจสอบภายนอกเนี่ยสงสัยมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
เธอมีหน้าที่ทำตามที่ฉันสั่ง
และนี่คือแบบทดสอบทางเลือกระหว่างความถูกต้องหรือการอยู่รอด และพวกเขาเลือกทางที่ผิดค่ะ
พี่บิวดูนี่สิคะบัญชีธนาคารที่บริษัทอ้างว่ามีอยู่เนี่ยแต่ธนาคารตอบกลับมาว่าไม่พบข้อมูลบัญชีนี้ค่ะ
นี่มันหมายความว่าเรากำลังทำบัญชีปลอมเหรอ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรายงานนะคะมันผิดหลักการบัญชีแล้วก็จรรยาบรรณชัดเจนเลยค่ะ
แต่ถ้าเราพูดก็อาจจะโดนโยนความผิดทั้งหมดแล้วเราอาจจะตกงานนะ
แต่ถ้าเราไม่พูดเราก็มีส่วนโกหกเราเป็นนักบัญชีค่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือความจริงไม่ใช่ปกป้องผู้บริหารค่ะ
ความกล้าที่จะยืนหยัดในจรรยาบรรณอาจต้องแลกมาด้วยความเสี่ยง แต่ถ้าไม่มีใครกล้านั้น ความจริงก็จะไม่มีวันถูกเปิดเผยค่ะ จากการตรวจสอบพบว่าบัญชีเงินฝากในบริษัท Parmalat ทั้งหมดนั้นเป็นเอกสารปลอมทั้งหมดค่ะ ผู้บริหารระดับสูงรวมถึง CEO ของบริษัทนั้น ถูกจับกุมในข้อหาปลอมแปลงเอกสารทางบัญชีค่ะ และบริษัทนั้นเข้าสู่ภาวะล้มละลายค่ะ
ตอนแรกพี่คิดว่าพี่ช่วยปกป้องบริษัทแต่จริงๆแล้วพี่ช่วยทำลายมันให้เร็วขึ้น
จรรยาบรรณไม่ใช่กฎนะคะพี่แต่ว่ามันคือหัวใจของวิชาชีพเราเพราะฉะนั้นอย่าเสียใจไปเลย
ความไม่ซื่อสัตย์เพียงเล็กน้อย อาจทำลายองค์กรทั้งองค์กรได้
ฉันคิดว่าการแก้ตัวเลขจะช่วยให้บริษัทอยู่รอด แต่สุดท้ายฉันกลับทำลายความเชื่อมั่นที่ฉันสร้างมาทั้งชีวิต
ความยุติธรรมคือรากฐานของความไว้วางใจในงบการเงิน ถ้าเรายอมที่จะแก้เพียงนิดเดียวมันจะไม่มีวันสิ้นสุด
จรรยาบรรณไม่ใช่เพียงแค่ข้อสอบที่เราสอบผ่านแล้วก็จบแต่เป็นสิ่งที่เราต้องรักษาทุกวันของการเป็นนักบัญชีค่ะพี่
จากกรณีข้างต้นของบริษัท Parmalat แสดงให้เห็นถึงผลร้ายของการขาดจรรยาบรรณวิชาชีพบัญชีอย่างชัดเจน บริษัทได้ปลอมแปลงตัวเลขทางบัญชีเพื่อให้ผลประกอบการดูดี มีฐานะการเงินที่มั่นคง และสามารถดึงดูดความเชื่อมั่นจากผู้ถือหุ้นและนักลงทุน ทั้งที่ในความเป็นจริง บริษัทอยู่ในภาวะขาดทุนอย่างหนัก และมีภาระหนี้สินจำนวนมาก การกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดหลักจรรยาบรรณด้านความซื่อสัตย์ ความโปร่งใสอย่างร้ายแรง เนื่องจากมีเจตนาในการบิดเบือนข้อมูลทางการเงินให้แตกต่างจากความเป็นจริง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเทียมแก่บริษัท ซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักจรรยาบรรณและมาตรฐานวิชาชีพโดยตรง ผลที่ตามมา บริษัท Parmalat ถูกเปิดโปงว่าสร้างบัญชีเงินฝากปลอม มูลค่าหลายพันล้านยูโร ในธนาคารต่างประเทศ ซึ่งไม่มีอยู่จริง ทำให้บริษัทต้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย ผู้บริหารระดับสูง รวมถึงผู้เกี่ยวข้อง ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงทางการเงินเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน ตลาดลงทุน และภาพลักษณ์ของวิชาชีพบัญชีทั่วโลก บทเรียนสำคัญ เหตุการณ์นี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่า ความซื่อสัตย์ ความเที่ยงธรรม และความโปร่งใส เป็นหัวใจหลักของวิชาชีพบัญชี นักบัญชีต้องปฏิบัติตามหลักจรรยาบรรณ แม้ในสถานที่ที่อาจจะกดดันจากฝ่ายบริหาร หรือผลประโยชน์ส่วนตน การรักษาความน่าเชื่อถือของข้อมูลทางการเงิน คือสิ่งที่ช่วยปกป้ององค์กร ผู้ลงทุน และสังคมโดยรวม